วิธีเข้าฌานและทรงฌานให้ได้นานที่สุด การนั่งสมาธิให้ได้ฌานสี่ภายในสามสิบนาที เหตุผลที่ต้องนั่งสมาธิให้ได้ฌาน ฌานคือความชำนาญ ชำนาญในการสงบกิเลสห้าอย่าง ได้แก่กามฉันทะ ความชอบใจทุกอย่างที่มีเรื่องเพศเป็นต้น พยาบาท ความคิดอาฆาต ถีนมิทธะ ความหดหู่ ความขี้เกียจ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน รำคาญ ทำไมต้องมีฌาน ฌานหนึ่ง คือการไม่รำคาญในเสียงรอบข้าง เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ หรือเรียกง่ายๆว่า มีสมาธิในการทำงาน แค่มีฌานหนึ่ง ถือศีลห้าครบ เพื่อนิพพาน คิดเสมอว่าเราจะต้องตาย ไม่คิดว่าเราถูกเสมอ แค่นี้ก็เป็นพระอริยโสดาบันได้แล้ว เพราะเราไม่สงสัยในการปฏิบัติ และก็ถือศีลเพื่อนิพพาน แต่ถ้ามีฌานสามสี่เพิ่มขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เพราะจะมีปัญญามากขึ้น แก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว อะไรเป็นสิ่งที่ถูก หรือผิด ก็จะรู้เองโดยไม่ต้องไปอ่านหนังสือ หรือตะเวนหาครูบาอาจารย์ให้มากมาย สิ่งสำคัญจะเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ถ้าเข้าใจทั้งหมด นั่นมีแต่พระพุทธเจ้า แต่เข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น วิธีนั่งสมาธิให้ได้ฌานสี่ภายในสามสิบนาที สำหรับคนที่ฝึกใหม่เท่านั้น ก่อนนั่ง หนึ่ง อาบน้ำให้ร่างกายเย็นสบายเสียก่อน สอง รับประทานอาหารมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง สาม เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างจริงใจ สี่ กล่าวว่าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ทั้งในชาติปัจจุบันและอดีตชาติทุกภพ ทุกชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ ห้า อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอไปนิพพานชาตินี้ ไม่ขอเกิดอีกแล้ว ต้องคิดจริงๆ เบื่อการเกิดจริงๆ หก ให้ประนมมือ คิดในใจว่า ขอพรหมเทพเทวดา ร่วมอนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าทำในครั้งนี้ด้วยเทอญ เจ็ด สวดนะโมสามจบ อิติปิโสหนึ่งจบก็ได้ แปด อาราธนากรรมฐานว่า ขออำนาจบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ประถม ขอให้การนั่งกรรมฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง และบรรลุมรรคผลนิพพาน โดยฉับพลันในชาติปัจจุบันกาลนี้เทอญ พอเริ่มนั่ง หนึ่ง นั่งท่าขัดสมาธิ หายใจเข้าออกทางจมูกแบบลึกๆให้ท้องป่อง และค่อยๆหายใจออกทางปากให้ท้องแฟบ ประมาณสามครั้ง เพื่อไล่ลมหยาบออกจากร่างกาย สำหรับบุคคลที่นั่งแล้วถอนหายใจบ่อยๆ สอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโท ภาวนาตามที่ถนัดก็ได้ หรือพูดพุทโธในใจ ไม่ต้องดูลมหายใจก็ได้ สาม นึกถึงพระพุทธรูปองค์ที่ชอบ ว่าลอยอยู่ข้างหน้า แล้วจินตนาการว่า เป็นสีใสเหมือนแก้วและมีแสงดวงขาวอยู่ที่อกพระส่องมาที่หน้าเรา ถ้านึกไม่ออกให้ลืมตามองพระพุทธรูปก่อน สี่ นั่งตัวตรงแต่อย่าเกรง เมื่อนั่งแล้วรู้สึกว่าตัวเอนไปข้างหน้าหรือหลังก็ตามให้ปล่อยเอนไป อย่าดึงตัวกลับ ถ้าน้ำลายจะไหลหรือจะผายลมเรอท้องร้องก็ปล่อยให้ผายลมเรอท้องร้องไปอย่าฝืนเด็ดขาด ห้ามขยับทุกส่วนของร่างกายเด็ดขาด แนะนำนั่งที่บ้านหรือที่ไม่มีคน เพราะคนนั่งข้างๆจะคิดว่าเราไม่มีมารยาท ถ้าเรากั้นผายลมหรือดึงน้ำลายไม่ให้ไหลเป็นกิเลสเพราะอายหรือเรียกได้ว่ามารลองก็ได้ ว่าเราจะอายหรือกลัวท่านั่งไม่สวยสมาธิก็จะหลุด สักพักจะเข้าฌานหนึ่ง ห้า อาการของฌานหนึ่ง เราจะไม่รำคาญเสียงรอบข้าง ลืมเมื่อยหรือลืมยุงกัด ไม่รู้สึกปวดขา หก อาการของฌานสอง คือสัมผัสของทิพย์เช่น รู้สึกว่ามีอะไรมาลูบตัวลูบหัว มีเสียงคนเดินรอบตัว เห็นภาพอดีตหรืออนาคตบ้างแวบๆเหมือนมีมดมาไต่หน้า เหมือนมีตัวอะไรเลื้อยที่ตัวเรา เห็นภาพฤาษีหรือพระห่มผ้าเหลืองมาสอนเดรัจฉานวิชาบ้าง วิชาที่ขวางพระนิพพาน ได้ยินเสียงเหมือนใครมาคุยกันข้างๆเห็นภาพคนที่ไม่รู้จักเห็นเลขหวย ได้กลิ่นของทิพย์เหม็นบ้างหอมบ้างจะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้นเป็นต้น แต่อย่าสนใจ นอกจากภาพพระที่เรานึก แต่ถ้าเป็นภาพพระพุทธรูปองค์อื่นหรือพระพุทธเจ้าเสด็จมาให้จินตนาการว่าไปกราบที่เท้าท่านสามครั้ง หรือถ้าเห็นแสงคล้ายไฟฉายส่องมาที่หน้า ให้รวบรวมกำลังใจว่า ถ้าตายตอนนี้ขอไปนิพพาน และอธิษฐานในใจว่า ขอไปอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ประถม เมื่อเราไปปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์แล้ว ให้ทูลถามว่าข้าพเจ้าอยากไปนิพพานชาตินี้ควรทำเช่นไรพระพุทธเจ้าข้า และท่านจะตอบเป็นเสียงโดยไม่อ้าปาก และให้เราปฏิบัติตามที่ท่านบอกตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่เห็นตามนี้ก็ไม่เป็นไร สักวันจะเห็นเอง เจ็ด อาการของฌานสาม คือทรมานร่างกาย อันเกิดจากกรรมที่เคยทำไว้ เช่น เมื่อภาพอย่างอื่นที่ไม่ใช่พระหายไป จะเริ่มปวดหัวเข่าทั้งสองข้างอย่างรุนแรง มีไอร้อนขึ้นตามตัว หงุดหงิด เป็นเหน็บ เป็นตะคริว ปวดหลัง ปวดท้อง เจ็บคอ จี๊ดที่หัวใจ หายใจไม่ค่อยออก หนักไหล่ เป็นต้น จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือสองอย่างเท่านั้น อย่าขยับร่างกาย หรือสนใจอาการปวดเด็ดขาด จะปวดแค่ประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น จนถึงสะดือก็จะหายปวดเอง แปด อาการของฌานสี่ คือเมื่อหายปวด ทรมานร่างกายแล้ว จะรู้สึกโล่งสบาย เหมือนไม่มีตัวตน คำภาวนาพุทโธหายไป เสียงรอบข้างหาย หูดับ เห็นแต่ความว่างเปล่า เหมือนหมอกขาวหรือเทาลอยอยู่ ให้คงอารมณ์นี้ไว้สักพัก ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ในครั้งแรกๆเท่านั้น เพื่อให้รู้อารมณ์ของฌานสี่ว่าเป็นเช่นไร แต่เมื่อนั่งเข้าฌานสี่ได้ในครั้งต่อไป หลังจากหูดับ ไม่ได้ยินเสียง เราจะไปอยู่สถานที่ใดๆ คล้ายกับความฝัน เราจะปล่อยไปตามเรื่องตามราวก็ได้ แต่ทางที่ดี คือให้รวบรวมกำลังใจว่า ถ้าตายตอนนี้ขอไปนิพพาน และอธิษฐานในใจว่า ขอไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ สมเด็จองค์ปฐมด้วยเถิด เมื่อเราไปปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์แล้ว ให้ทูลถามว่า ข้าพเจ้าอยากไปนิพพาน ควรทำเช่นไรพระพุทธเจ้าข้า และท่านจะตอบเป็นเสียง โดยไม่อ้าพระโอษฐ์ แล้วให้ปฏิบัติตามที่ท่านบอกตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่เห็นตามนี้ก็ไม่เป็นไร สักวันจะเห็นเอง เก้า เมื่ออยู่กับภาพในภวังค์คล้ายฝัน หรือเจอพระพุทธองค์เรียบร้อยแล้ว ให้ดึงคำภาวนาพุทโธกลับมา และนึกถึงภาพพระพุทธรูปกลับมาตามเดิม สิบ ถอนสมาธิ ค่อยๆหายใจเข้าออกให้เป็นปกติ ค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า และค่อยๆลืมตา ถอนสมาธิ ค่อยๆขยับตัว อย่าถอนพรวดพลาดเร็วเกินไป จะทำให้กลายเป็นคนเชื่องช้า เบลอๆ เพราะกายละเอียดและกายหยาบกระทบกันเร็วเกินไป สิบเอ็ด เมื่อนั่งเสร็จแล้ว แผ่เมตตาว่า ขออำนาจบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ประถม บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในชาติปัจจุบัน และชาติอดีต ที่สำเร็จแล้วแก่ข้าพเจ้า ขอจงสำเร็จแก่พรหม เทพ เทวดา ยักษ์ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ นาค ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร และศัตรูทั้งหลาย ทั้งในชาติปัจจุบัน และชาติอดีต ทุกภพทุกชาติ ในหลวงพระราชินี พระเทพ พระราชวงศ์ทุกๆพระองค์ ท้าวสักกะ ท้าวจตุโลกบาล ท่านพญายมราช นายนิรยบาลทั้งหลาย เจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่คงคา เจ้าแม่โพสพ พระเพิงพระพราย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ตอนนี้นึกถึงหน้าพ่อแม่ และบุคคลที่อยากแผ่ให้ จะเอ่ยชื่อก็ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และบรรลุมรรคผลนิพพานโดยฉับพลันด้วยเทอญ สิบสอง กราบพระสามครั้ง จบ หมายเหตุ หนึ่ง ระหว่างนั่งห้ามขยับตัวเด็ดขาด ถ้าปวดท้องมากก็ถอนสมาธิแล้วไปเข้าห้องน้ำ ถ้าคอแห้งก็ค่อยๆกลืนน้ำลายได้ สอง ถ้านั่งกันสองคนขึ้นไป เมื่อมีคนถอนสมาธิก่อนก็อย่าคุยหรือส่งเสียงดัง สาม ถ้าใครรู้ตัวเองระหว่างนั่งตัวเอนไปข้างหน้าหรือหลัง ครั้งต่อไปให้นึกภาพพระไว้ที่หัวใจหรือตรงกลางอก ตัวจะไม่เอนอีก สี่ ถ้าใครสมาธิสั้นให้นั่งครั้งละห้านาทีก่อน เพราะจะเครียด และค่อยๆขยับขึ้นไปเป็นครึ่งชั่วโมง ห้า ถ้าใครปฏิบัติตามนี้แล้วอึดอัด เบื่อหน่ายก็อย่าฝืน ให้ไปปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ท่านอื่น เพราะความประพฤติอาจจะไม่ตรงกัน เป็นเรื่องธรรมดา อย่าเครียด หก การแผ่เมตตาจะตัดตอนลงก็ได้ แต่ต้องมีพรหม เทวดา ท่านพญายมราช เพราะการนั่งจะได้มีอุปสรรคน้อยลง เจ็ด ทั้งหมดนี้เป็นวิธีของผู้ที่ไม่เคยนั่งได้ฌานมาก่อนเท่านั้น เมื่อเข้าฌานสี่เป็นประจำแล้ว จะนั่งท่าไหนก็ได้ สวดมนต์อยู่ก็เข้าได้ จะไม่ผ่านฌานสองและสามไปสี่เลย สิ่งสำคัญที่สุดก่อนทำสมาธิและหลังทำสมาธิ ต้องมีศีลห้ากำกับไว้ ถ้าเราได้ฌานเป็นประจำแล้ว จะไม่เสื่อม และความรู้ที่ได้จากฌานจะเป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ แต่ถ้าไม่มีศีลห้าได้ฌานแล้ว จะเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด เช่น บอกใบ้หวย บ้าอดีตชาติ นึกว่าตัวเองบรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นพระพุทธเจ้าบ้าง พอภาพในสมาธินั้นมีจริง แต่ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด ปัญญาที่จะมาตัดสินว่าอะไรจริงไม่จริงนั้น เกิดจากศีลบวกสมาธิ เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า การปฏิบัตินั้นต้องมีศีล สมาธิ ปัญญา เรียงไว้ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องเรียบเรียงใหม่ ปัญหาและสาเหตุที่พบบ่อยในการนั่งสมาธิ หนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับการนึกภาพพระตอนทำสมาธิ หนึ่งจุดหนึ่ง นึกไม่ออกไม่เห็นภาพพระ เกิดจากศีลห้าขาดโดยเจตนา เคร่งเครียดกับการปฏิบัติมากเกินไป ยังไม่ลาพุทธภูมิ ยังไม่ได้ปรารถนานิพพานในชาตินี้แบบจริงจัง สาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เห็นภาพพระแต่ไม่เต็มองค์ เกิดจากขาดศีลห้าโดยเจตนา แต่ไม่มาก ยังไม่ได้ปรารถนานิพพานในชาตินี้แบบจริงจัง ยังคิดว่าการเกิดมีความสุขอยู่ในใจ สาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งจุดสาม เห็นภาพพระเต็มองค์แต่ไม่ชัด เกิดจากยังห่วงกับชีวิตในปัจจุบันอยู่ หรือยังกลัวตายอยู่ ให้รวบรวมกำลังใจและคิดว่าถ้าตายตอนนี้ขอไปนิพพาน ภาพจะชัดขึ้น แต่ภาพชัดได้เต็มที่ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชัดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น สอง ระหว่างนั่งคล้ายหลับแต่ไม่รู้ว่าหลับจริงหรือไม่ สองจุดหนึ่ง ถ้าตัวโยกไปมาหรือหงายหลังหลับ คว่ำหน้าหลับ และองค์ภาวนาเช่นพุทโธหายไป ภาพพระที่นึกไว้หายไป แต่รู้สึกสบายเมื่อถอนสมาธิแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะตอนที่นั่งเหมือนหลับนั้นคิดว่าไม่กี่นาทีและไม่รู้สึกง่วง อาการนี้คือฌานสี่ครึ่งกำลัง ที่ยังไม่ใช่ฌานสี่เต็ม เพราะยังไปติดความสุขระหว่างที่รู้สึกหลับอยู่ และยังได้ยินเสียงภายนอกแบบขาดขาดหายหายอยู่ เพราะอาการของฌานสี่เต็มกำลังคือ หูดับ ไม่ได้ยินเสียงภายนอก และเหมือนอยู่ในภวังค์ เป็นเหมือนหมอกสีขาวบ้าง เทาๆบ้างครั้งแรก ถ้าเข้าฌานสี่บ่อยๆเข้า จะเห็นเป็นเหมือนภาพความฝัน เป็นเรื่องเป็นราว และองค์ภาวนาหายไป ถ้าไม่กำหนดแต่แรกว่าจะถอนสมาธิตอนกี่นาที กี่ชั่วโมง อาจจะนั่งไปนานครึ่งวัน หรือหลายชั่วโมงก็ได้ แก้ตัวเอนไปมา หรือหงายหน้าบ้าง หลังบ้าง โดยครั้งต่อไปให้นึกภาพพระไว้ที่อก ตรงหัวใจ ภาวนาตามเดิมที่ถนัด เช่น พุทโธ หรือนิพพาน ตัวก็จะไม่เอนไปมาอีก แก้ไม่ให้ขาที่ฌานสี่ครึ่งกำลัง คืออย่าไปติดความสุขที่ยังเป็นฌานสามอยู่ โดยการให้นึกว่าถ้าตายตอนนี้ขอไปพระนิพพาน และขอพบพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ประถม เพื่อไปทูลถามว่า ข้าพเจ้าอยากนิพพานในชาตินี้ ควรทำเช่นไร ตามที่เคยกล่าวมาแล้ว ก็จะเข้าฌานสี่ได้เต็มกำลัง สองจุดสอง ถ้าตัวโยกไปมา หรือหงายหลังหลับ คว่ำหน้าหลับ องค์ภาวนาเช่น พุทโธหายไป ภาพพระที่นึกไว้ หายไป ไม่รู้สึกตัวบ้าง เมื่อถอนสมาธิ มีอาการตาแดง และยังรู้สึกง่วงอยู่ อาการนี้เรียกว่า หลับ ไม่ได้ฌาน แก้โดยการไปนอน ถ้ารู้ว่าวันไหนเพลียมาก ก็ไม่ต้องนั่ง สาม ภาพที่เห็น ไม่รู้ว่าเป็นภาพจากฝัน อุปทาน หรือภาพจากฌาน สามจุดหนึ่ง ภาพที่แวบไปแวบมาหรือเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าถอนสมาธิแล้วจำได้ นำมาเล่าใหม่อีกครั้งกี่ปีผ่านไปก็จำได้ แปลว่าภาพนั้นเกิดจากฌาน สามจุดสอง ภาพที่แวบไปแวบมาหรือเป็นเรื่องราวถ้าถอนสมาธิแล้วจำไม่ได้ นำมาเล่าซ้ำไม่ได้หรือจำได้นิดหน่อยแต่เล่าซ้ำไม่ได้ ยิ่งถ้าผ่านไปหลายเดือนก็จำไม่ได้เลยแปลว่าภาพนั้นเกิดจากฝันเพราะนั่งหลับ อุปสรรคทั้งหลายและหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติ มีสาเหตุดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์ที่สอนเรื่องนิพพาน และพ่อแม่อย่างจริงใจ แก้ไขโดยกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยและซื้อพวงมาลัยไปขอขมากราบที่เท้าพ่อแม่ และสารภาพผิดว่าทำอะไรไม่ดีกับท่านไว้บ้าง สอง ไม่มีเป้าหมายในการปฏิบัติหรือเป้าหมายไม่แน่นอน เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมคือนิพพานชาตินี้เท่านั้น แก้ไขโดยให้อธิษฐานขอนิพพานชาตินี้ อธิษฐานบารมีถึงจะเต็มเป็นอธิษฐานปรมัตถบารมี สาม ก่อนจะทำบุญอะไรก็ดีไม่ว่าจะให้ทานหรือทำสมาธิ ไม่อธิษฐานให้พรหมเทพเทวดาร่วมอนุโมทนาบุญ และเมื่อทำบุญเสร็จก็ไม่แผ่เมตตาให้พรหมเทพเทวดาและเจ้ากรรมนายเวรอย่างจริงใจ แก้ไขโดยก่อนจะทำบุญอะไรเช่นให้ทานทำสมาธิให้อธิษฐานให้พรหมเทพเทวดาร่วมอนุโมทนาบุญ และเมื่อทำบุญเสร็จก็ต้องแผ่เมตตาให้พรหมเทพเทวดาและเจ้ากรรมนายเวรอย่างจริงใจ สี่ ไม่เชื่อมั่นครูบาอาจารย์ของตนหรือมีครูบาอาจารย์หลายคนจนสับสน แก้ไขโดย การมีครูบาอาจารย์นั้นมีหลายคนได้ แต่ต้องมั่นคงและเชื่อมั่นองค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้น และปฏิบัติตามที่ท่านสอนให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ผิดศีลห้าทุกวันโดยเจตนา แก้ไขโดยต้องถือศีลห้าขึ้นไปทุกวัน ทั้งหมดนี้เป็นต้นเหตุของอุปสรรคที่เกิดขึ้น ในระหว่างการปฏิบัติ แม้ทำเพียงข้อใดข้อหนึ่ง การปฏิบัติก็จะไม่ส่งผลดีนัก จะทำให้ผลไม่ดีมากคือจะเก่งในเรื่องชั่วๆโกงเก่งเช่นเทวทัตเป็นต้น ข้อแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดก่อนทำสมาธิและหลังทำสมาธิ ต้องมีศีลห้ากำกับไว้ ถ้าเราได้ฌานเป็นประจำแล้วจะไม่เสื่อม และความรู้ที่ได้จากฌาน จะเป็นสัมมาทิฏฐิ คือเป็นความเห็นชอบแต่ถ้าไม่มีศีลห้าได้ฌานแล้วจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด เช่นบอกใบ้หวยบ้าอดีตชาตินึกว่าตนเองบรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าบ้าง เพราะภาพในสมาธินั้นมีจริงแต่ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด ปัญญาที่จะมาตัดสินว่าอะไรจริงไม่จริงนั้นเกิดจากศีลบวกสมาธิ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าการปฏิบัตินั้นต้องมีศีลสมาธิปัญญาเรียงไว้ถูกต้องแล้วไม่ต้องไปเรียงใหม่ สอง คนที่ต้องการนิพพานในชาตินี้ ต้องเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างจริงใจ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่สอนเราเรื่องนิพพาน ห้ามประมาทเด็ดขาด ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ ก็ให้ถามตรงๆอย่าคิดไปเอง และถ้าปฏิบัติไปแล้วไม่ได้ผลที่เราพอใจ หรือไม่ชอบแนวการปฏิบัติก็สามารถเลิกปฏิบัติและไปปฏิบัติตามแนวทางของครูบาอาจารย์ที่เราชอบก็ได้ ไม่ผิดอะไรเป็นเรื่องธรรมดา เพราะอาจไม่เคยร่วมบุญกันมาก่อน และการปฏิบัติก็มีหลายสายหลายแนว จุดมุ่งหมายในการเข้าฌานสี่ คืออยากให้ทุกคนได้ฟังคำสอนจากพระองค์โดยตรง ที่เป็นจริตของบุคคลนั้นๆโดยตรง เพราะพระพุทธองค์เท่านั้นที่จะบอกการปฏิบัติที่ถูกจริต ตรงกับคนคนนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้บรรลุไวขึ้นไม่ต้องเสียเวลาไปปฏิบัติแบบต่างๆเพราะไม่รู้ว่าตัวเองต้องปฏิบัติแบบไหน ดังเช่นเมื่อครั้งในอดีตเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ปฐมฌานขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะเจริญพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา ราชสำนักกบิลพัสจัดพิธีพระราชพิธีจรดพระนั่งครันแลกนาขวัญ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่พระสงฆ์นิกร แล้วเป็นการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นแก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร ของกรุงกบิลพัส ในวันงานพระราชพิธีพระเจ้าสุทโธทนะ พาเจ้าชายสิทธัตถะไปร่วมด้วยโดยโปรดให้เจ้าชายประทับใต้ต้นชมพูพฤกษ์หรือต้นหว้าเพื่อทรงรอพระเจ้าสุทโธทนะทรงแรกนาขวัญ ที่ทุ่งนานอกกรุงกบิลพัสตามพระราชประเพณี ระหว่างนั้นพาพี่เลี้ยงและองคลักษ์ไปดูพระราชพิธี จรดพระนางครันแลกนาขวัญกันหมดปล่อยให้เจ้าชายประทับอยู่เพียงพระองค์เดียว เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงทำสมาธิด้วยความสงบจนได้ประถมฌาน ทำไมเจ้าชายสิทธัตถะได้ประถมฌาน ฌานคือการเพ่งอารมณ์จนเป็นสมาธิที่แน่วแน่ สังเกตจากเหตุการณ์ที่เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงได้ประถมฌาน พระองค์สามารถได้ประถมฌาน ในขณะที่ประทับเป็นช่วงที่เงียบสงบไร้ผู้คน ทำให้พระองค์มุ่งแต่การจดจ่อทำสมาธิ พอพระองค์ทรงได้ประถมฌานสิ่งที่ปรากฏขึ้น พระวรากายทรงลอยเหนือที่ประทับ หลังจากเสด็จพระราชพิธีพระเจ้าสุทโธทนะ ดำเนินมาหาเจ้าชายที่ต้นหว้า ทรงเห็นพระโอรสลอยอยู่กลางอากาศ และเงาของต้นหว้าไม่ยอมหันเหไปตามแสงของดวงอาทิตย์ทรงประนมพระกรขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกทรงประนมพระกรขึ้น ในเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระโอรสน้อยลอยอยู่เหนือชฎาหนังเสือของพระกาศเทวินดาบส การสำเร็จปฐมฌานของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้านั้น กลายเป็นข้อสงสัยเหมือนกันว่า พระองค์ทรงได้ประถมฌานเองโดยไม่ได้ร่ำเรียน พระองค์ทรงได้ด้วยตนเอง คงเป็นพระบารมีที่พระองค์สะสมมาในอดีตชาติ บางพระชาติทรงเป็นฤาษีบำเพ็ญพรต จึงอาจมีความเป็นไปได้ว่าการสำเร็จฌานขั้นแรกหรือปฐมฌานของพระองค์อาจเป็นผลมาจากสิ่งที่ทรงกระทำ เมื่อในครั้งอดีตพระชาติ